สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับก็หลังจากที่คลิป เมื่อคืนนะฮะที่ พี่ได้ทำการเนี่ย ใส่ เศษประทัดนะเข้าไปในลูกแก๊ปตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกัน <laughs> เมื่อคืนไม่ได้ลองยิงนะนี่วันนี้ตอนเช้านี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันดูอ่า แล้วก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย มาครับ อาจจะอันตรายนิดนึง นะฮะ นิดนึงนะ ไป โอ้โห โอ้โห ลูกหายไปเลยจ้ะ โอ้โหดูควันดิ โอ้โหดูดูดู เห็นควันไหม อือหือควันขโมง บอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีน็อต พวกนี้นะ รับรองปืนแตกไปแล้ว และนี่ นกสับ ตัวใหม่ ของทางร้านต้นแคบกันเวอร์ชันห้ารุ่นที่ห้านะ นี่ ดูซะก่อน นี่ โอ้โหอย่างเฟี้ยวฟ้าว ไอตัวนี้นะฮะ เนี่ยแกนข้างในเนี่ย อันนี้เป็นน็อตนะ เดี๋ยวให้มันชัดๆก่อน มันคือน็อต นะมันคือน็อตพอดีว่า ตอนแรกอะที่แกะปืนตัวเนี้ยตัวแรกเลยนะแล้วไม่ได้ใส่น็อตไงลองไงลองห้าวดู ยิงโป้งเดียวเท่านั้น โอ้โหตรงเนี้ยแยกออกเป็นส่วนๆเลยแยกออกจากกันเลยพรว ไอ้นี่แม่งก็หายไปเลย เออทีนี้ก็โอ้โหตามหาอยู่นานหาไม่เจอ เออพี่ก็เลยไปหาน็อตมาน็อตตัวผู้มา แล้วก็เอากระดาษทรายถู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  จนมันแบบเห็นปะ มันเป็นอย่างเงี้ย เออมันไม่ได้ตรงนะ มันจะค่อยๆแบบ เอ่อเริ่มจากแคบแล้วก็ค่อยมากว้างเนี่ย เป็นอารมณ์เหมือน เหมือนทรงพีระมิดอะแต่ตรงปลายนี่ไม่ได้แหลมนะซึ่งสามารถรองรับลูกแก๊ปได้ไม่ว่าจะลูกแก๊ปที่อ่าที่ถูกผลิตมาแบบแคบๆหรือกว้างๆนะสามารถใส่ได้หมด นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เสริมน็อตตัวเมียเข้าไปไว้ข้างใน อ่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงข้างใน นะแล้วก็เจาะรูวันนี้สองรูตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะเจาะรูตรงนี้อีกรูหนึ่ง ก็ระบุ mark ตำแหน่งไว้ละเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่ขีดขีดไว้เนี่ย mark แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เจาะ เพราะมันต้องแกะปืนลงมาก่อนแล้วเจาะจากด้านในเพราะว่าไม่งั้นเจาะจากข้างนอกเข้าไปเนี่ย มันจะมันจะลื่น อืม เนี่ยก็เรียบร้อย โคตรดังเลยไหม นกสับรุ่นที่ห้า <laughs> โอ้ย กว่าจะผลิตได้ เอ้ย กว่าจะแบบออกแบบมาได้จนถึงรุ่นที่ห้านะ ก็ปรับแก้กันอยู่ อืม จนในสุดท้ายก็เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดี รุ่นที่ห้า เนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม โอ้โห โคตรดังเลยอะ ถ้า ถ้ายิงเองนะ รุ่นนี้ นี่เราเรียกกันว่า แก๊ปเดี่ยว นะ ลืม เราจะเรียกปืนนี้ว่า ปืนแก๊ปเดี่ยว หรือว่าเรียกว่า แก๊ปเดี่ยวนั่นเองนะ อ่า เป็นไง เป็นไง ตัวนี้ยังไม่ได้วางจำหน่ายนะ อืม ถ้าเกิดใครสนใจนะ ลองติดต่อเข้ามาได้ จะดูว่ามีคนสนใจเยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีคนสนใจเยอะ ค่อยขาย ถ้าไม่ค่อยมีคนสนใจ ก็เก็บไว้เล่นเอง <laughs> มีอยู่กระบอก มีอยู่ประมาณ สี่สิบ กระบอกได้ เอ่อ เมื่อวานมีคนขอซื้อไป เมื่อวานนะ เมื่อวันก่อนวะ อ่า มีคนขอซื้อไปสามกระบอกมั้ง อืม ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เอาไปเปิดวางจำหน่ายนะ ยังไม่ได้เอาไปขายนะ มีคนขอซื้อไปแล้ว อ่ะ โอเค ฝากกันไว้ด้วยครับผม นี่คือ เป็นวิดีโอต่อจากเมื่อคืนนะ ก็คือที่ใส่เอาแก๊ปใส่เข้าไป แล้วก็ แล้วก็เอา เอ่อ ไส้ประทัด ที่มันเศษๆที่มันตกๆกันนะ เหลือๆนะ อัดเข้าไปอีกนิดหน่อย แล้วก็ยิง นะ ตะกี้ โอ้โห ถือว่าเสียงมันโคตรวิ่งเลย คือโป้ง โอ้โห สุดยอด นะ น้องๆหนูๆ คนไหนนะ เอ่อ อย่าไปเลียนแบบนะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆ ว่าถ้าเราเอาไปทำอย่างนี้ มันจะเป็นยังไง จะเกิดผลเป็นยังไง นะ บางคน อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดใครเอาไปใส่เยอะเกินไปนะ อืม ถ้าใครเอาไปลองทำตามนะ สมมุติว่าใครเอาไปลองทำตาม แล้วลองคิดดูนะ แล้วแม่งเอา เอาเศษอะ เศษประทัดอะ เข้าไปใส่ไว้เยอะ เอาไปใส่ไว้เยอะเกิน แล้วผลจะเป็นยังไงรู้ไหม แม่ง ปืนอาจจะระเบิดได้นะ นี่คืออันตรายนะ ดังนั้น พี่เลยเอาไปใส่ไว้น้อยๆไง อืม อันนี้คือแค่ทำการทดสอบให้ดูเฉยๆนะ อ่า โอเค ฝากกันไว้ด้วยครับผม ต้นแคปกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางต้นแคปกันด้วย อ่า นี่นี่ single shot เราเรียกกันว่าปืน single shot นะ แต่ว่าเราจะเรียก เวลาเราจะขายเราเรียกกันว่าแก๊ปเดี่ยว แก๊ปเดี่ยว นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ติดตามด้วย กดติดตามด้วยนะ ในช่อง YouTube นะ Facebook นะ นะ แล้วก็ไปลองดูคลิปวิดีโอเก่าๆย้อนหลังของทางร้านดู ทุกคลิปนี่มีสาระทั้งนั้นนะ ไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผม ต้นแคปกัน อ่า แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ